สวัสดีครับเรามาพบกับคำถามไม่ใช่คำถามสิแบบฝึกหัดที่ 10.3 นะครับ จากข้อที่1เขาว่าแสงที่มีความยาวคลื่น 500 นาโนเมตรครูเขียนตัวแปร ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ตกกระทบ สลิดเดี่ยวที่มีความกว้างของช่องนะครับเท่ากับ 150 ไมโครเมตร ในหนังสือจะเขียนเป็นตัว A นะครับแต่ว่าในกรณีนี้นะครูจะเขียนเป็นตัว D แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นสลิดเดี่ยวปกติเขาจะนิยมเขียนเป็นตัว A นะครับแต่ว่า ใช้เป็นตัวแปร D แล้วกันนะครับ
ต้องดำเนินการต่อในแอปใน
สิริพูดมา <laughs> ต่อไปนะครับ ถึงไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ ความกว้างนะครับของช่องนะครับ150 ไมโครเมตรโอเคเนาะในที่นี้ครูใช้ตัวย่อเป็นตัว D แต่ในหนังสือใช้ตัวย่อเป็นตัว A ก็ให้นักเรียนเข้าใจว่ามันคือตัวแปรเดียวกันนะครับ เพราะภาพการเลี้ยวเบนจะปรากฏบนฉากซึ่งอยู่ห่างออกไป 1.30 เมตรนะครับนี่ก็คือระยะ L นั่นเอง มีคำถามอยู่2ข้อนะครับกอไก่เขาถามว่า ขนาดของมุมที่แถบมืดอันดับที่1เบนจากแนวกลางเท่าใดนะครับ จริงภาพที่เรามองเห็นนะครับจาก จะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็คือแถบสว่างกลางนะครับซึ่งมันจะ กว้างกว่าแถบสว่างอื่นๆนะครับ เขาถามนะครับว่า แถบมืดแรกนะครับเดี๋ยวนะครูวาดแถบสว่างถัดมาก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือ แถบสว่างถัดมา ก็จะ ไปลักษณะนี้นะครับเรื่อยๆ โอเคนะครับ ตามที่โจทย์ให้มานะครับก็มี สลิดเดียวนะครับ แบบนี้ นี่ก็คือระยะ L นะ L ก็คือระยะที่วัดจากสลิดถึงฉากนะครับ ตรงนี้ก็คือแนวกลางนะครับ โอเคนะครับ เขาถามนะครับว่ามุมนะครับมุมที่แถบมืดแรก ก็คือ แถบมืดแรกก็คือตรงที่เป็นขาวๆตรงนี้นะครับนี่คือแถบมืดนะ ครูเขียนเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับนี่คือ A0 แถบสว่างกลางนะครับ A1 A2 อันนี้ก็ A1 A2 นะครับ แดงๆคือแถบสว่างนะครับ ขาวๆก็คือแถบมืดนะ ก็เป็น สลับกันนะครับ เป็น N1 N2 นะครับอันนี้ก็ N1 N2 N ก็คือแถบมืดนะครับจุดที่เป็นจุดโหนดนะ ทีนี้นะครับถ้าเราต้องการหาว่าแถบมืดแรกนะครับมันห่างจาก แนวกลางเท่าไหร่นะครับก็ จริงถ้าเราวัดมานะครับมันก็จะเป็น มุมทีต้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะ เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับมันอาจจะไม่ได้ตรงนะ โอเค ประมาณนี้นี่คือมุมทีต้าที่เขาต้องการหานะครับ ไปยังแถบมืดแรกนะครับ เพราะตามสมการนะครับ ถ้าเป็นสมการในการหาแถบมืดของ สลิดเดียวนะครับก็จะเป็น d sin ทีต้าเท่ากับ n lambda นะครับ อันนี้จะสับสนนะครับถ้าเป็นสลิดเดียวนะครับจะเป็น ถ้าเป็นสูตรนี้นะครับจะเป็นกรณีที่ เป็นการหาแถบมืด นะครับ โอเคนะส่วนแถบสว่าง จะ จริงๆแถบสว่างก็ ถ้าเราใช้สูตรนี้นะครับ ค่าความคลาดเคลื่อนมันก็จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสมการที่ มันเหนือขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับอันนั้นนักเรียนจะต้องลองไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกรณีสลิดเดียวนะครับสูตรนี้จะใช้ในกรณีที่เราหาแถบมืดเท่านั้น นะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาพิจารณาต่อนะครับจะได้ว่า d ตัวนี้ก็คือตัวแปร a ในหนังสือเรียนเรานะครับ ก็คือ เดี๋ยวครูย้ายข้างสมการก่อนแล้วกันจะได้เป็น d sin จะได้เป็น sin เซตานะครับเท่ากับ n lambda แล้วก็ย้าย d ลงมาหารนะครับ เพราะนะครับถ้าเป็นแถบมืดที่1นะครับ n ก็แทนเป็น1 lambda ก็500นาโนเมตร อย่าลืมคูณ10กำลังลบ9นะครับเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตรก่อนนะ แล้วก็หารด้วย d ก็150ไมโครนะครับก็150คูณ10ยกกำลังลบ6นะครับก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็นหน่วยเมตร เคลียร์ตัวเลขนะครับส่วนนี้นักเรียนลองเคลียร์ดูนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะ อยู่ที่ ประมาณนะ0จุดนะครับเป็น 0.0033 นะครับ ไซน์ทีต้า จะได้ประมาณนี้ออกมานะครับ ทีนี้ เราจะทำยังไงถึงจะได้ค่ามุมนะครับ นักเรียนก็ต้องกดเครื่องคิดเลขนะครับฟังก์ชัน arcsine นะครับมันก็จะได้ออกมาได้มุมออกมานะครับแต่ถ้าใครไม่มีเครื่องคิดเลขนะครับก็ติด arcsine ไว้เลย เป็น arcsine ของ 0.0033 ก็ได้นะครับ โอเคเนาะนี่คือข้อที่ ข้อกอไก่นะครับ นักเรียนอย่าเพิ่งเชื่อตัวเลขครูนะครับลอง คิดคำนวณดูก่อนนะสิ่งที่ครูอยากให้ได้ทุกคลิปครูก็จะย้ำเสมอนะครับว่าอยากให้ได้ฟิสิกส์นะครับส่วนคณิตศาสตร์พวกนี้ลองไปคำนวณดูนะครับ ต่อไปขอไข่ครับ แถบสว่างกลางกว้างเท่าใดนะครับเดี๋ยวครูต้องซูมมานิดนึง จริงแถบสว่างกลางในกรณีสลิดเดี่ยวนะครับมันจะมีขนาดกว้างนะประมาณ2เท่าของแถบสว่างอื่นๆนะครับ เพราะถ้าเรามาพิจารณาเนี่ยนะครับ เนื่องจากสูตรที่เราใช้นะครับมันเป็นสูตรที่ใช้ในการหาแถบมืดนะครับ d sin theta เท่ากับ n lambda เนี่ยครับเป็นสูตรในการหาแถบมืด เพราะฉะนั้นนะครับจริงๆแล้ว ถ้าเราวัดจากแนวกลางมาเนี่ยนะครับมายังแถบมืดที่1เนี่ยมันก็จะมีระยะห่างเป็น x นะครับ เช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็คือ แถบมืดนะครับ เช่นเดียวกัน วัดมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับจากแนวกลางมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีระยะห่างเป็น x นะครับ จากแนวกลางไปยังแถบมืดที่1มีระยะห่างเป็น x นะครับ มาวัด จากแนวกลางมาฝั่งนี้นะครับก็มีระยะห่างเป็น x เช่นเดียวกันเพราะนั้นจะสังเกตเห็นนะครับว่าความกว้างของแถบสว่างกลางนะครับจะมีค่าเป็น 2x โอเคไหมครับความกว้างของแถบสว่างกลางจะมีค่าเป็น 2x นะครับ ทีนี้นะครับ จริงๆมันจะเป็นแบบนี้ด้วยนะ ไอ้ที่ครูล่างนะครับมันก็จะอยู่ตรงกลางเฉยๆแต่ว่าจริงเราวัดถึงประมาณนี้นะครับ โอเคต่อเนาะนะครับ ออนขอไข่นะครับก็ใช้สมการ d sin theta เท่ากับ จริงๆเราจะใช้เป็น d sin theta ก็ได้นะครับแต่ว่าในส่วนนี้ครูใช้เป็นค่าประมาณแล้วกันนะครับ ก็คือ dx ส่วน l เท่ากับ <clears throat> n lambda นะครับ แต่เนื่องจาก เราต้องการหาความกว้างของแถบสว่างกลางนะครับ มันเป็น2เท่า 2 เท่าของแถบอื่นๆนะครับ เราจะได้ว่า x นะครับ จะเท่ากับ n lambda l ส่วน d นะครับย้าย l ขึ้นไปคูณย้าย d ลงมาหารนะครับ จากตัวนี้นะครับเราบอกว่าความกว้างของแถบสว่างกลางคกกนะครับ จะเท่ากับ 2x ก็คือ 2n lambda l ส่วน d n นี้แทนเป็น 1 นะครับ เพราะว่าเราพิจารณาที่ตำแหน่งโหนดที่ 1 นะครับ หรือแถบมืดที่ 1 ก็จะเป็นนะครับ 2 คูณกับ1 lambda ตามที่โจทย์ให้มาก็คือ 100 ไม่ใช่สิ 500 นะครับ 500 คูณ 10 ยกกำลังลบ 9 นะครับ แล้วก็ L ที่เขาให้มาก็คือเท่าไหร่ดี 1.3 นะครับ เป็น 1.30 นะครับ เดี๋ยวขยับนิดนึงนะครับ 1.30 เมตรนะครับ แล้วก็หารด้วยระยะ d d ที่เขาให้มานะครับก็คือ 150 ไมโครนะครับ คูณ 10กำลังลบ 6 โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คิดเลขออกมานะครับ ในส่วนของกระบวนการคิดเลขก็นักเรียนก็ลองคิดดูนะครับ ว่ามันจะได้ตรงกับคำตอบที่ครูให้ไปหรือเปล่านะครับ สุดท้ายก็จะได้ออกมาเท่ากับ 8.6 นะครับ 8.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 เมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ โอเคเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ